โอเค หน้างานตอนนี้ก็ คือของเดิมมันนะครับ ระบบที่ สาย internet เข้าบ้านลูกค้าเนี่ย มันผ่าน จากถนนใหญ่นะครับ ผ่านป่าผ่านดงเข้าไปข้างในบ้านนู้นนะครับ ระยะสายก็เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบเมตร ทีนี้ เอ่อคนที่มาติดตั้งเน็ตเนี่ย คือเขาก็ต้อง พยายามทำให้งานเสร็จไวที่สุดด้วยการ เดินไปกับ กับรั้วเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วนะครับผมไม่ใช่พื้นที่ข้างนอก เหมือนที่เราเดินตรงเข้าบ้านทั่วๆไปนะครับ เพราะบ้านมันอยู่ลึก ฉะนั้นผมก็เลยต้อง ปัญหาก็จะเกิดว่า เดี๋ยวตัด คนสวนตัดขาดมั่งกระรอกกัดมั่งหนูแทะมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเลยต้องมาวางระบบใหม่ด้วยการเดิน สายเมนของเราไว้ ทำเป็นตู้พักตรงนี้เลยครับ เดินไปเผื่อเลยสามเส้น เพราะเขามีบ้านสามหลังนะครับ ก็ ถ้า เวลาเขาขอเน็ตใหม่มาเขาแค่เดินจากข้างนอกมา แล้วก็มาสไปซ์ตรงจุดพักนี้นะครับ ส่วนตรงกลางทางเนี่ยเราเดินไปให้แล้ว แล้วเขาก็ไปเดินจากตู้พักในบ้าน เข้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตู้พักที่อยู่นอกตัวบ้านแต่เป็นเสาไฟฟ้าส่วนส่วนตัวนะครับ เดินเข้าบ้านอีกทีหนึ่งอ่าก็แก้ปัญหาแบบนี้น่าจะ เอ่อยั่งยืนกว่านะครับผม นอกจากจะเป็นช่างสไปซ์ช่าง Fiber นะครับ ยังต้องเป็นชาวสวนด้วยนะครับ ต้องมีทักษะในการ เดินผ่านป่านะครับ
Wow!
เจองูพร้อมฆ่างูครับ เจอสิงโตพร้อมฆ่าสิงโต แล้วก็เส้นแรกนะครับ Fiber เส้นแรกที่เดินมา หนึ่งคอ เอฟ ที ที เอ็กซ์ มีสลิงนะครับ แล้วก็ถางป่ามา
Wow!
จนได้ครับผม มาถึงจุดรับ ตั้งตู้พักบนนี้นะครับ บนเสาส่วนตัวภายในพื้นที่บ้าน นี่ก็เป็นการปล่อยสาย Fiber ออกจากม้วนนะครับนี่ ดึงไป ตอนนี้เราดึงครบสองเส้นแล้วนะครับ จะทำจุด ตู้พักตรงนี้นะครับ เพื่อให้ คนที่จะมาขอเน็ต นะครับ ก็มาต่อจากตู้นี้ไปเลยนะครับ ช่าง internet ก็ไม่ต้องเดินมาถึงข้างในนะครับ จะได้ง่ายขึ้น ป้องกันการตัดผิดตัดถูก กระรอกกัดได้ด้วยครับ โอเคก็ปล่อยไปครับผม ปล่อยสายไป ฝั่งปลายทาง ตอนนี้เราดึงครบสามเส้นแล้วนะครับ เส้นที่ยังไม่ใช้งานเนี่ยเราจะ mark เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไว้นะครับ เดี๋ยวเส้นเบอร์สามจะดึงเข้าบ้านเลย ให้พ้น เขตการก่อสร้างพ้นการรบกวนต่างๆนะครับแล้วเข้าบ้านติดตั้งกล่อง splice ครับผม สายแล้วก็เดินมาตามเสาครับ ยึดดอกไว แคมป์ ยึดโบนนะครับให้พ้นมือคน รบกวนนะฮะช่างเราปีนอยู่นู่นครับผม ไปตามแนวครับ ผ่านแนวรั้วผ่านต้นไม้ไป ซึ่งตอนแรกเนี่ย มันรกมากครับ เราก็มาจัดการถางให้ให้เหี้ยนครับผม ไม่ให้มันไปเป็นอุปสรรคในการเดินสายครับ ใกล้ถึงเสาไฟฟ้าต้นทางต้นแรกในเขตบ้านแล้วครับ นี่คือเสาไฟฟ้าต้นแรก ของเขตบ้านที่เราจะตั้งตู้พักสายนะครับ ผมจะใส่ marker ม้วนสายให้เรียบร้อยครับผม ก็ขั้นตอนนี้อยู่ที่เสาต้นแรกของบ้านนะครับ แล้วก็ loop สายเตรียมตู้พักมานะครับ สายแล้วก็จะมีเบอร์ไว้ นี่ครับ เส้นนี้ก็ เบอร์หนึ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหม <laughs> โอเคมีเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง แม่กล้องไม่โฟกัส เบอร์สองอ่ะแล้วก็ เส้นเบอร์เบอร์สามครับอ่าเรามีสายต้นทาง สามเส้นนะครับ ขอ internet ต่าง ไอ เอส พี มาก็ต่างคนต่างเดินเลยครับ จากข้างนอกก็มาจ้ำ มาต่อในตู้นี้นะครับผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ไปต่อตรงปลายทางที่ตู้พักข้างในบ้านนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ก็ป้องกัน ให้หลบอันตรายจากการตัดต้นไม้นะครับ แขวนบนเสาอากาศ ให้เบอร์ไว้เลยครับนี่ มีปัญหาอะไรติดต่อเบอร์นี้ครับมีไลน์ด้วย ติดตั้งตู้เรียบร้อยครับตู้รับสายหน้าบ้าน internet ก็มาทางนี้นะครับมาต่อในนี้เก็บจุดต่อไว้ในที่ กันน้ำนะครับปิดตู้ไว้ โอเคครับทุกเส้นก็จะมี mark ไว้อยู่นะครับนี่ ก็แยกของใครของมันนะครับสามารถขอเน็ตต่าง ไอ เอส พี ได้นะครับ ครับผม อันนี้ตู้พักก่อนจะแยกเข้าบ้านแต่ละหลังนะครับ สายอยู่นี้นะครับถ้าใครจะขอเน็ต นอกจากนี้ก็มาต่อตรงนี้ได้เลยครับแยกเข้าบ้านได้เลย เหลือสายเผื่อให้สองสองเส้นครับ โอเคส่วนเส้นหลัก เข้าไปนู้นแล้วครับ เดี๋ยวรอเจาะเข้าอีกทีแล้วก็นัดเวลามาสไปซ์ เดินมา แล้วก็ข้ามหลังคามาครับหลบพ้นการก่อสร้าง มาลงนี่เลยครับทำท่อ ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอุดซิลิโคนครับสายเข้าไปในบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เดินสาย Fiber หมายเลขสามนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ใช้งานจริงนะครับ เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมกล่องเก็บจุดต่อสาย สาย pigtail หัวต่อสีเขียว patch cord ไว้พร้อมครับ เดี๋ยวรอให้ช่างทรูมาย้ายจากสายเดิมมาเป็นสายเส้นใหม่ครับ เพิ่งเคยใช้งานเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อไดสันครั้งแรกนะครับ ลองดูนะครับ โอ้โห มีจอ แอล ซี ดี บอกแบตเตอรี่ แล้วปุ่มกดไกนิ่มมากครับ ดูดูดฝุ่น แรงไหมแรงมาก เป็นแบบไร้สายมีแบตเตอรี่แล้วมันสั่นในมือนะมือมันอือเออแปลกดี เริ่มการ fusion splice นะครับ หัว เอส ซี ทับ เอ พี ซี นะครับ ตอนนี้ก็คือ ของเก่าก็ยังใช้สายเดิมไปก่อนนะครับ พอถ้าคำมันขาดอีกทีก็ให้ช่างทูโยกมาสายใหม่ที่เราทำไว้ให้นะครับ เราจะทำเป็นเต้าตัวเมียผนังไว้ให้เลยเรียบร้อยครับผม ลอส ศูนย์จุดศูนย์ ดี บี ครับ เดี๋ยวก็จัดสายเข้ากล่องครับ กระบวนการหลังจากอบสลิปเสร็จก็จัดสายเข้ากล่องครับ เป็น wall box ขนาด สามนิ้วคูณสามนิ้วครับใส่ connector ใส่แค่หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเป็นสายหนึ่งคอ เราใช้สาย indoor outdoor ของ Link นะครับ เป็นรุ่นสายกลมมีสลิง เพราะว่าเรายึดแขวนบนเสาไฟฟ้านะครับ ทดสอบวัดสภาพสายด้วยเครื่อง โอ ที ดี อาร์ นะครับ เส้นนี้ทั้งหมดก็ระยะจนถึงเสาต้นกระบวนการหลังจากอบสลิปเสร็จก็จัดสายเข้ากล่องครับ เป็น wall box ขนาด สามนิ้วคูณสามนิ้วครับ ใส่ connector ใส่แค่หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเป็นสายหนึ่งคอ เราใช้สาย indoor outdoor ของ Link นะครับ เป็นรุ่นสายกลมมีสลิง เพราะว่าเรายึดแขวนบนเสาไฟฟ้านะครับ ทดสอบวัดสภาพสายด้วยเครื่อง โอ ที ดี อาร์ นะครับ เส้นนี้ทั้งหมดก็ระยะจนถึงเสาต้นหน้าบ้านนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ผ่าน dummy load โอเค
เสร็จละ
เสร็จแล้วครับ
อีกสักสิบนาที
นี่คือกราฟทั้งหมดนะฮะ โดยรวมต้นทาง dummy load อันนี้คือปลายปลายทางครับ ผ่านครับผมเรียบร้อยครับผม ที่ box เราก็เขียนเบอร์โทรไว้เลยครับ ให้รู้เลย ใครคนทำจะได้ตามตัวถูก สายเบอร์สามครับ ใส่ marker ให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวรอสายเก่าพังก็โอนย้ายระบบมาสายใหม่ครับ